สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ blackberry RAM Channel อีกครั้งนะครับผม ในส่วนของวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องการบริการหลังการขายนะครับ ก็คือเรื่องรับประกันกันนั่นเองนะ เรามาอธิบายกันเลย RAM blackberry RAM เราเนี่ยเรารับประกัน lifetime นะครับสินค้าก็คือ เวลาเสียอะไรเงี้ยก็คือเรารับประกัน lifetime ตลอดหรือว่าตลอดอายุการใช้งานนั่นเองนะครับผม แต่ว่าอธิบายเบื้องต้นก่อนว่าลักษณะของการรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะฮะก็คือว่า หลังจากที่ทางโรงงานแจ้งยกเลิกการผลิตสินค้าประเภทประเภทดังกล่าวประเภทนั้นๆนะฮะก็คือ ทาง blackberry RAM เราเองเนี่ยเราจะรับประกันต่อให้อีกหนึ่งปี โดยเราจะทำเป็นจดหมายแจ้ง ให้ทางกับลูกค้าทราบก่อน โดยเราจะแจ้งไปทางที่เว็บไซต์ของ blackberryram ดอท คอม หรือและ หรือรวมไปถึงเว็บไซต์ของ advice ดอท co ดอท ที เอช นะครับก็คือแจ้งให้ลูกค้าทราบอย่างน้อยล่วงหน้าคือหนึ่งปีนะครับผมในส่วนของการรับประกันสินค้าของ blackberry RAM ในข้อที่สองคือว่าเรามีรับประกันไหม ในส่วนนี้ก็คือบางทีลูกค้าอาจจะยังไม่ทราบว่า blackberry RAM เรารับประกันไหมแบบไหนบ้าง เราอธิบายก่อนเลยว่าตัวสินค้าของ blackberry RAM เนี่ยถ้าเกิดว่ากรณีของลูกค้าใช้งานปกติทั่วไปแล้วเกิดอาการไหม้ที่ตัวขา ram โดยทางศัพท์คอมเขาจะเรียกว่า pin ของของ ram นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวขาสีทองเนี่ยนะครับผม ก็คือถ้ามีไหม้มีอะไรตรงเนี้ยสามารถส่งเคลมกับ blackberry RAM ได้นะครับผม ทีนี้ในส่วนของช่องทางการเคลมสินค้านะครับก็เหมือน เดิมปกติก็คือว่าสามารถส่งเคลมได้กับทาง Advice ทุกสาขาทั่วประเทศที่ลูกค้าสะดวกได้เลยครับผมเคยมีลูกค้าบางคนทักเข้ามาว่าเอ๊ะเกิดกรณีสินค้าที่ไม่มีสติกเกอร์ของทาง Advice ถ้ามีสติกเกอร์ของทาง Advice จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หรือตัวที่ไม่มีสติกเกอร์ก็จะเป็นแบบนี้ ก็สามารถที่จะส่งเคลมกับทาง Advice ได้นะครับอันนี้ขอย้ำนะครับว่าส่งเคลมกับทาง Advice ได้นะครับผม ในส่วนของสินค้าที่นอกเหนือการ ผิดเงื่อนไขการรับประกัน เราก็จะมีอย่างเช่น ตัวสินค้าแตกหัก ไหม้ หรือว่าช็อตที่ตัว พี ซี บี หรือว่าช็อตที่ตัวเม็ด ram นะครับอันนี้ก็คือเป็นกฎของสากลทั่วไปก็คือจะ อยู่นอกเหนือการรับประกันของสินค้านะครับก็คือไม่สามารถที่จะเคลมสินค้าได้ครับผม และส่วนที่สองนะครับในส่วนของสติกเกอร์อันนี้ก็คือย้ำเลยนะฮะว่าสติกเกอร์ ของรุ่นของ blackberry RAM เนี่ยก็คือห้ามฉีกขาดห้ามหลุด ยกอย่างเช่นอย่างตัวเนี้ยครับก็คือ มาแบบไม่มีสติกเกอร์ซึ่ง อันนี้ก็คืออยู่นอกเหนือการรับประกันสินค้านะครับก็ไม่สามารถที่จะส่งเคลมได้นะครับสำหรับเบื้องต้นในวันนี้ก็มีมาหัวข้อเนี่ยมาอธิบายแค่นี้นะครับผมแล้วก็ยังไงฝากผลิตภัณฑ์จาก blackberry RAM ไม่ว่าจะเป็น RAM Desktop RAM pc แล้วก็ RAM Notebook นะครับผมสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศที่สะดวกนะครับผม แล้วพบกันใหม่กับ blackberry RAM Channel ในคลิปถัดไปได้นะครับวันนี้สวัสดีครับผม